ต่อไปก็ลวกเส้น มาต่อ อันนี้ต่อ นี่ อ่ะ เอาไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ อยู่นี่เอง นี่
เอาเส้นไปล้างน้ำร้อนก่อน
เส้น
เดี๋ยว
เอาเส้นไปล้างน้ำร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้พูดผิดเอาไปล้างน้ำเย็นนะ
ล้างเย็น
โอ้โห มืดตื้อๆเลย เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ ล้างน้ำเย็นให้ น้ำให้วุ้นเส้นมัน เย็นนะ แป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้วนี่ ใส่ยังอ่ะ ใส่อะไร อ่ะ หมูยอหมูอยู่นู่นนะ
ดูวิธีแม่ปรุง
วันนี้มาดูวิธีแม่ปรุงนะคะ เมื่อกี้วัตถุดิบนะ
นี่
คลิปเมื่อกี้วัตถุดิบนะคะ
มีน้ำตาล ในกะละมังมีน้ำตาลกับเกลือ ผงนัว
น่ากินมาก
พริก บีบมะนาว มะนาวก่อน
เห็นมะนาวกี่ลูกคะ
ใส่ไปเลย
ใส่ให้หมด เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่รู้ อร่อย
มะนาว ใส่ไปตามชอบเลย
ปกติเราใส่ประมาณนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเราชอบ มันจะได้ ความเปรี้ยว เช็ดมือแป๊บนึง เอาต่อไป ต่อไปอะไรคะ คนคนก่อน
ใส่หมูไปกับ น้ำมะนาวเลยจะได้หอมมะนาว
แล้วก็หมูยอใช่ไหม คลุกให้เข้ากัน
ให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้หมูหอมมะนาว จะได้ไม่มีกลิ่นหมู แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดอง
อ่าน้ำกระเทียม
เอา มันแห้ง
อ่า มันจะได้
มีน้ำคลุกคลิก
มีน้ำ อือหือ หอมมาก หลังกล้องคือหอมมาก
ปลา นิดหน่อย
นี่น้ำปลา ทุกคนอาจจะจำคลิปทำลาบได้นะ คลิปนั้นมืด
ใส่หอม มีหอมหัวใหญ่มีมะเขือเทศ
อันนี้เนื้อน่องลายส่วนไหนวะ
แล้วก็มีขึ้นช่าย
เนื้องัว เอามาแกงอ่อมแซ่บ
คลิปทำลาบคือมืดมาก อันนี้สว่างอะนะ ใส่เส
วุ้นเส้น
้ น เออ เยอะมาก ใส่ถั่ว
ใส่ถั่วไปด้วย
คลุกให้เข้ากัน ให้เส้นมันทั่ว เอาดีๆ
เดี๋ยวเราไปเลย
ยังไม่เสร็จหรอหรือเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ชิมดู
ชิม